เขาอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะพี่หลิง
อยากไปเที่ยวทะเลอ๋อไปไหมล่ะ
แล้ว
ไปไหมล่ะ
เลยวันหยุดปะ
มี
อ๋อ
มี ก็ขอพี่แหม่มล่วงหน้าเลย
กลายเป็นอีกหนึ่งช็อตสุดฟินนะคะของ FC แฟนคลับสายยูริกันไปเลยแหละคุณผู้ชมขาสำหรับเรื่องราวของพี่หลิงหลิงคองแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสหลังจากที่สองสาวของเรานะคะออกมาไลฟ์สด พร้อมกันนี้เนี่ยก็ขึ้นไลฟ์ด้วยกันนะคะ และในบางช่วงบางตอนเองทางด้านของน้องออมเนี่ยก็เสียงออดเสียงอ้อนเอามากๆเลยแหละคุณผู้ชม ก็ได้คุยกับพี่หลิงหลิงนะคะ บอกว่าเขาอยากไปเที่ยวทะเล พี่หลิงเนี่ยก็เสียงหวานกลับมาค่ะคุณผู้ชมขาบอกว่าไปไหมล่ะน้องออมนะคะ ก็เลยถามกลับนะคะว่าเราเนี่ยมีวันหยุดปะพี่หลิงนะคะเลยพูดมาเลยบอกว่าก็ขอพี่แหม่มล่วงหน้านัดเลย ช่วงเดือน 11 นะคะ 3 วัน 2 คืน โอ้โห งานนี้เรียกได้ว่านะคะ เอาใจน้องออมแบบเต็มที่กันเลยแหละสำหรับพี่หลิงหลิงของเราคุณผู้ชมขาอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักนี้ของน้องออมกับพี่หลิงหลิงกันค่ะ
เขาอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะพี่หลิง
อยากไปเที่ยวทะเลอ๋อไปไหมล่ะ
แล้ว
ไปไหมล่ะ
เลยวันหยุดปะ
มี
อ๋อ
มี ก็ขอพี่แหม่มล่วงหน้าเลย
เก๋นี่นะ
什么
เก๋เก๋แปลว่าให้ปะไม่ใช่สิ เออกับเกินเกินกะ <laughs> ฉันไปกับเธอภาษาจีนว่าอะไร我是我给你
ให้เธอ จะ 你给我什么
我给你去旅游 <laughs>
คือให้เขาไปเที่ยว
กับเธอกับเขา
อ๋อคือตอนนี้น้องออมจะชวนไปเที่ยวทะเล
ใช่你给我
อ่านัดเลย
去
นัดเลย
旅游
นัดเลยกี่วัน กี่วัน3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืน
เดี๋ยวเจเจดูวันหยุดให้ ติ่งว่า หลังแฟนมีต
ไป
หรือว่าระหว่างสองเดือนนี้น่าจะมีนะไม่รู้อะถ้านัดล่วงหน้ามี
น่าจะมีอยู่แล้วแหละ อ๋อ
ไปช่วงไหนล่ะ
ไม่รู้หลังแฟนมิตแฟนคอนก็ได้
แฟนคอน เดือน9
对
ใช่
对
8 พฤศจิกา
8 พฤศจิกาพฤศจิกาเดือนอะไร
11
11
อ๋อ11งั้นก็น่าจะได้ช่วง11นะ
อืม โอเค
อ่า ช่วง11 3 วัน 2 คืนฝากพี่แหม่มด้วยค่ะ
ทุกคน11ตั้งแต่วันที่11เป็นต้นไปฝากบอกพี่แหม่มจะไป3 วัน 2 คืนค่ะ
ไม่ต้องฝาก เจ๊จัดการเอง เจ๊จัดการได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องฝากทุกคน ผู้จัดการเจ๊เจ๊จัดการเอง <laughs> น่ะเดี๋ยวขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ นี่ ขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ
ไป
โอเค
จริงๆ เขาขับรถไปเลยอะ
ได้3 วัน 2 คืนเจอแน่ เนี่ยตอนนี้สายตาก็คือวอกแวกไม่มั่นใจ ไม่อยากไปเจเจดูออกแต่เจเจก็จะมัดมือชกเพราะว่า
คน30,000คนเป็นพยานนะ
ไม่ใช่ 30,000 40,000
ฉัน 30,000.1 30.1ปะหรือมันไม่อัปเดตวะของเขา
ไม่รู้อ่ะของเจ42.1อ่ะ
โอ้เจม เจมเจม นะคะ
อ่าเจ๊ครับพูดคำไหนคำนั้นนะคะ
ค่ะหนูก็พูดความหมาย
อย่ามา อย่ามาไม่สบายใกล้ๆวันละกัน
เขาไม่เคยไม่สบายเลยเธอเอามุกนี้มาจากไหน
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้
เออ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 ไปเปลี่ยนชุดเรา
เรียกได้ว่านะคะทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยแห่แชร์กันสนั่นนะคะ แล้วก็ลุ้นทริปเที่ยวทะเลนะคะของสองสาวกันอย่างมากมายคุณผู้ชมสองสาวของเราเนี่ยจะควงคู่นะคะ ไปเที่ยววันไหน อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึง ซึ่ง FC แฟนคลับนะคะ ถึงขั้นเข้ามาแซวกันสนั่นทั้งบอกนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยกลายเป็นสักขีพยานนะคะ ในการนัดไปเที่ยวทะเลของคู่รักคู่นี้ แม่นั่งฮอปไปขำไปนะคะ บางก็มีการบอกต่อค่ะว่าพี่หลิงกลัวดาราสาวจะเบี้ยว เป็นครั้งแรกนะคะที่รู้สึกว่าตะหลิงสายตาแพรวๆมากนะคะออมก้อนนั้นแววตาอยากไปแต่ไม่อยากออกจากบ้าน วานเจเจนะคะ ยกทะเลมาไว้หน้าบ้านหนูได้ไหม โอ้โห คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเอง หลังจากที่ได้ยินคำพูดนะคะของสองสาวที่เขาจะไปทะเลกันเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายเลยแหละค่ะ